สวัสดีครับ needThai Forex นะครับ จะสอนเพิ่มเติมจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมจาก สองสาม คลิปที่แล้ว สี่ห้า คลิปที่แล้วนะครับ ก็คือ อ่า เราจะ add เพิ่มเข้าไปที่สอนจากคลิปแล้วก็คือ add เพิ่มสูตร Histogram เข้ามาช่วยดูกับ Data นะครับ ถ้าวันไหนที่ Data ไม่มาหรืออะไรยังไงเราจะใช้แค่สูตรนี้อ่าช่วยได้ วันนี้เพิ่มเข้ามาก็จะเป็น ACO เนาะ ACO นะครับผมตั้งตามนี้เลยนะ สูตร up สีแดง down สีเขียวนะครับ ส่วน Histogram ผมจะเป็นอันนี้มีอีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็สูตรทุกสูตรสามารถแคปหน้าจอได้ เราจะใช้สูตรที่ให้ในคลิปที่แล้วไว้ด้วยก็ได้ หรือจะเลือกใช้สูตรใดสูตรหนึ่งก็ได้ อ่าสำหรับ Histogram ถ้าหาไม่เจออยู่ใน Oscillator นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี Histogram ตรงนี้นะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็มาตั้งค่ามันนะครับ Open นะครับ สี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ สี่นะครับ shift ผมใช้สี่เพราะว่ามันเห็นได้ชัด shift สี่เนี่ยมันเห็นมันเห็นอ่าข้างหน้าได้ชัดนะครับ ผมก็เลยใช้ shift สี่เนาะ ACO นะครับ อ่าอย่างเช่นตรงนี้ Histogram บอกให้ buy นะครับ ACO เนี่ยไม่ต้องสนใจบนกับล่างแล้วนะครับ ก็คือถ้ามันเป็นสีเขียวขึ้นมาสามขีดขึ้นไป คุณสามารถเข้า buy ได้ ถ้าเป็นสีสีแดง สามขีดขึ้นไปคุณสามารถเข้า sell ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้น ACO กับ Histogram จะต้องตรงกันนะครับ และถ้าใช้สูตรพวกนี้เนี่ย ถ้าตรงกับ Data ด้วยก็จะยิ่งดีมากๆนะครับผม แต่อย่าลืมว่าการที่คุณจะตัดสินใจเข้า buy sell เนี่ย range ราคาเนี่ย คุณต้องดูราคาว่ามันอยู่สูงหรือต่ำนะครับผม ถ้าราคามันอยู่ต่ำๆเนี่ย แล้ว Histogram หรือว่า Data หรือแม้แต่ ACO เนี่ยแนะนำให้ sell ทุกอย่างบอกให้ sell เนี่ยแต่มันไม่ make sense คุณต้องคิดว่าเอ๊ะมัน make sense ไหมถ้าคุณจะเข้า sell ราคาต่ำๆก็ต้องคิดดูก็อาจจะยังไม่เข้าก็อาจจะไปรอเข้าในช่วงอื่นในจังหวะที่ดีกว่านี้นะครับ หรือถ้าราคามันสูงแล้วก็ลองคิดดูที่ว่าเอ๊ะยังจะ buy อยู่ไหมนะครับ เพราะบางวันเนี่ยมันไม่ได้เข้าได้ตลอด บางช่วงเวลาอาจจะเข้าเทรดไม่ได้ อาจจะไม่ควรเทรด บางวันอาจจะเข้าเทรดไม่ได้เลย ก็ไม่เป็นไรก็รอเทรดวันอื่น หรือบางทีสองสามวันอาจจะเข้าเทรดไม่ได้เลย ก็ไม่เป็นไรคุณจะต้องใจเย็นรอ แล้วก็ไปเข้าวันที่สี่ที่ห้าหรือไปเข้าวันอื่น คุณต้องรู้ว่าช่วงไหนควรเทรดช่วงไหนไม่ควรเทรดนะครับ อ่า gap ตรงนี้มันจะห่างเพราะตลาดเพิ่งเปิด มันยังไม่วิ่งมาก ถ้าตลาดวิ่งมาก gap ก็จะถี่เข้ามา มันเป็นเรื่องปกติของตลาดอยู่แล้วนะครับ ถ้ามีคนเทรดเยอะมันก็จะถี่ลงไปนะครับ volume น้อยมันก็จะห่างนะครับ เราสามารถซูมเข้าซูมออกดูได้ให้เห็นชัดๆเลยนะครับผมว่าเช่น ถ้า buy ตรงนี้ กราฟมันจะเป็นยังไง ตรงไหมใช้งานได้ไหมลองเอาไปฝึกใช้ดูว่า คุณทำกำไรได้กับมันแค่ไหนทำกำไรต่อเนื่องได้ไหมถ้าคุณจะเทรดเงินจริงคุณต้องทำกำไรต่อเนื่องให้เป็น เพราะว่าเวลามันขาดทุนมา คุณจะได้สามารถกลับมาเก็บกำไรได้ต่อนะครับผม อ่า อย่างตรงนี้จุดตรงนี้ไปถึงตรงนี้เนี่ยห้าร้อยแปดสิบเอ็ด pip นะครับ เราสามารถชี้ดูได้เลยว่า เอ๊ะ จากจุดที่เราสมมติถ้าเราเข้าตรงนี้ แล้วกราฟมันวิ่งไปตรงนี้เนี่ยเป็นกี่ pip นะครับ อ่า บางคนอาจจะเปิดทิ้งไว้ ปล่อยมันวิ่งไปยาวๆ แต่แบบนั้นก็จะมีความเสี่ยงอยู่ เพราะคุณไม่ได้เก็บกำไรมาเลย บางคนอาจจะค่อยๆเก็บไปทีละขั้น เช่น อ่า buy หนึ่ง buy สอง buy สาม ไปเรื่อยๆ จนกว่าอะไร จนกว่าเส้นสีแดงนะครับ ผมจะกลับเข้าไปอยู่ในภูเขา แล้วคุณก็ buy ได้เลย มันเป็นแท่งสีส้มลงมา คุณก็ buy แท่งสีส้มคือในกราฟแท่งเทียน ตรงนี้คือเส้นสีแดง แต่ผมจะยกตัวอย่างให้ว่าถ้า Histogram อยู่นอกภูเขาเนี่ย คุณสามารถตอด buy ได้เรื่อยๆ กราฟเป็นแท่งสีส้มลงมาคุณก็ buy ไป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 จนกว่ามันจะเข้าไปอยู่ในภูเขา การที่มันเข้าไปอยู่ในภูเขานั่นก็หมายความว่าถ้าคุณเข้า buy ตรงนี้เนี่ย คุณก็กำไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จะใช้ histogram ตัวไหนก็ได้ ตัวบนตัวล่างก็ได้ เอาไปใช้ดูว่า เอ๊ะ คุณชอบตัวไหน หรือจะตัดตัวใดตัวหนึ่งออกก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ เอาไปฝึกดูก่อนนะครับ อ่า อย่างตรงนี้เป็น sell นะครับ ACO ก็สามขีด ตรงนี้ sell สีแดงเห็นไหม มันบอกให้ sell คุณก็ต้องให้มันเป็นแท่งสีเขียวขึ้นไป แล้วค่อย sell ลงมาสวยๆนะครับ ต่ำสุดก็ไปที่ เจ็ดร้อยเก้า pip ตรงนี้นะครับ อ่าจำนวน pip อยู่ใต้จอนะครับ ก็ตามนั้น วิธีใช้ตรงนี้มันง่ายๆเลยล่ะ สังเกตเลยอยู่ข้างบนภูเขาหรือใต้ภูเขานะครับ level zero อยู่ตรงนี้ มันจะมีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ แต่มันเห็นด้วยสายตาอยู่แล้ว ซูมออกก็ยิ่งเห็นชัดเลย ล่างภูเขากับบนภูเขาล่างภูเขาบนภูเขาล่างภูเขาบนภูเขาเห็นชัดๆเลย บนภูเขา มันทะลุมาคุณก็ sell ใต้ภูเขา มันทะลุออกมาคุณก็ buy ไอไอ histogram เนี่ยไอ เอ็ม เอ ซี ดี histogram เนี่ยใช้ทั้งในตลาดหุ้นทุกตลาดใช้แบบนี้หมดนะครับผม เพราะฉะนั้นฝึกให้เข้าใจ รักษา margin level ให้ได้นะครับผมทำกำไรต่อเนื่องให้ได้สำหรับคนที่ฝึกใน demo พยายามฝึกให้ชำนาญเข้าใจรู้จักสภาพตลาดก่อนอย่ารีบอย่าเพิ่งฝึกขึ้นมาไอ้สองสาม week แล้วแม่งจะลงเงินจริงแล้วอย่า ฝึกให้ชำนาญรู้จักสภาพตลาดสักสองสามเดือนก่อนว่าสภาพตลาดเป็นแบบนี้นะ ตลาดไม่ได้มาตามที่เราคิดตลอดนะครับผม มีกำไรมีขาดทุนเข้าใจมีความเข้าใจก่อนว่าทำไมจะต้องมีหลายสายทำไมจะต้องใช้วิธี diversify ออกไปหลายๆสาย เหมือนกับเรามีกิจการหลายๆกิจการหลายสาขาก็เหมือนกันมีพอร์ตหลายพอร์ตนะครับผมให้มัน ขึ้นขึ้นลงลงเกื้อหนุนกันไปมีแม่น้ำหลายสายเนี่ยแม่น้ำ อ่า ไหลเวียนหมุนเวียนมีเงินหมุนเวียนตลอดเวลานะครับผมบริหารจัดการพอร์ตหลายๆสาย เช่นอะไรถ้าคุณเข้า sell แล้วมันเกิดติด หรือว่าถ้าคุณเข้า buy แล้วมันเกิดติดที่ที่สายนี้คุณก็ไปเทรดสายอื่นรอได้นะครับผม จะมีตัวอย่างให้ดูก่อนว่า อืมจุดที่มันติดต้องหาจุดที่มันติด ตรงนี้ sell มันก็ไม่ติด buy ก็ไม่ติด buy ตรงนี้ก็ไม่ติด อ่า sell ตรงนี้ก็ไม่ติด อ่ะอาจจะมี buy ตรงนี้ที่ติด อ่าก็มันแต่มันก็ไม่ติดหรอกแต่ว่าจะยกตัวอย่างให้ดู เพราะอะไร เพราะคุณ buy ราคาสูงไง อ่ะที่จริงมันก็กำไรแหละ อืมมันก็ไม่ติดอีกเนาะ sell ตรงนี้ก็ไม่ติด buy ตรงนี้ก็ยิ่งไม่ติดเลย buy นี้ big one เลย ที่ผมบอก buy sell คือคือตรงนี้เนี่ย buy ตรงนี้ก็ไม่ติดอีก แต่จะต้องรอเป็นแท่งสีส้มลงมาสวยๆพันกว่า pip ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าตามหลักแล้วมันคือเข้า buy ตรงนี้ แล้วมันก็จะติดตรงนี้มาสองร้อยกว่า pip เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณติดลากตรงนี้เนี่ย แต่สุดท้ายมันก็กำไรกำไรหนักมากนะครับผม กำไรหนักมาก แต่สุดท้ายแล้ว คุณจะต้องรักษา margin level รอ เพราะเนี่ยคุณจะโดนลากสองร้อยกว่า pip เลย เพราะฉะนั้นคุณต้องรักษา margin level เอาไว้ เพราะฉะนั้นพอร์ตตรงนี้คุณจะต้องรอ อ่า มันจะมีพอร์ตหนึ่งที่ติดแล้ว ตอนนี้ก็มีสายหนึ่งติด คุณก็ต้องไปเทรดสายอื่นรอไปก่อนนะครับผม แต่อย่าเทรดอ่า ซ้ำกันแล้วมันอย่าไปเปิดพร้อมๆกันทุกสาย ก็คือเปิดตัวนี้พร้อมๆกันทุกสาย อย่าทำแบบนั้นเพราะมันจะติดเหมือนกันทุกสายไม่ใช่เราต้องเทรดสายใดสายหนึ่งสายหนึ่งติดแล้วถึงไปเทรดสายสำรองนะครับ อาจจะมีห้าสายขึ้นไปเจ็ดสายขึ้นไปสิบสายขึ้นไปก็แล้วแต่ ก็คืออย่างที่บอก อ่า มีมากจนไม่ล้มนะครับ อ่า ตรงนี้ถ้าคุณเข้า buy ตรงนี้เนาะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหก pip หนึ่งพันกว่า pip อ่า อย่าลืมว่าต้องดู ACO ด้วยว่าสามขีดสีเขียวแรง buy อ่า เดี๋ยวซูมเข้าไปก่อน ให้มันเป็นสามขีด ให้มันเป็นสามขีดขึ้นมานะครับ สีเขียว buy สามขีด สามขีดสีแดง sell สีแดงขึ้นไปก็คือสี่ห้าขีดยิ่งดีนะครับ หกเจ็ดขีดยิ่งดี คือขีดยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับผม แต่ขีดต้องยาวหน่อย ถ้าขีดสั้นๆ อาจจะไม่ค่อยมี volume อ่า อย่างเงี้ยสี่ขีดนะครับ อ่า อย่างตรงนี้คุณติดละ อ่า ยกตัวอย่างได้แล้ว ถ้าเข้า sell ถ้าเข้า sell ตรงนี้นะครับ ติดแน่นอน โดนลากยาวเลยตรงนี้นะครับ ถ้าคุณไปเข้า sell ตรงนี้นะ โดนลากยาวเลย เรามาดูว่าสุดท้ายมันสามารถกลับมาได้ไหมนะครับ ถ้าถ้ารอ ACO นะครับ เอ๊ะเพราะ ACO ตรงนี้สามขีดเหมือนกัน เพราะนั้นตรงนี้มันเป็นจังหวะเข้า sell แหละ ตาม indicator นะ ถ้าคุณเข้า sell ตรงนี้เนี่ย คุณจะโดนลากนะครับ แปดร้อย กว่า pip เลย แต่คุณจะต้องเทรดแต่คุณสามารถสามารถเทรดสายอื่นรอได้ แต่จะต้องรักที่จะต้องทำเลยก็คือต้องรักษา margin level เอาไว้ เพราะฉะนั้นคุณโดนลากยาวไปแล้ว อาจจะตัดขาดทุนหรืออะไรก็ช่าง หรือถ้าไม่ได้ตัดขาดทุนถ้าคุณถือรอ อ่า ราคาเท่าไหร่นะ ดูราคาอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณช่วงนี้ ตรงนี้แล้วกัน หนึ่งจุดหกเก้าห้า นะครับ หนึ่งจุดหกห้าเก้า อ่า หนึ่งจุดหกเก้าห้า หนึ่งจุดหกเก้าห้า นะครับ มาดูซิว่าสุดท้ายมันกำไรได้ไหม ถ้ารอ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 ไป รอไป รอไป อ่า หนึ่งจุดหกเก้าห้า สุดท้ายมันลงมาตรงนี้นะครับ หนึ่งจุดหกเจ็ด เพราะฉะนั้นสามารถเป็นกำไรได้นะครับ หนึ่งจุดหกเจ็ด ลงไป แล้วก็ลงไปอีกที่ อ่า หนึ่งจุดหกเจ็ดสอง นะครับ ลงไปอีก จากนี้ก็ลงมาอีกที่ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหกหก เพราะฉะนั้นมันสามารถเป็นกำไรได้แต่มันรอนานเลย นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงมีหลายสายแล้วก็รักษา margin level นะครับ ตรงนี้คุณอาจจะรอ หลายเดือนเลยแหละ ถ้าคุณเข้าตรงตะกี้เนาะ จุด peak เลยตะกี้นี้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องดูดีๆ รักษา margin level ทำไมถึงมีหลายสายนะครับ คุณสามารถไป back tracking ดูเองได้นะว่าถ้าคุณเข้า buy ตรงนี้ โอกาสหรือ potential ที่จะกำไรเนี่ย มันกี่ pip มันมีโอกาสกี่ pip นะครับ สามารถทำกำไรได้กี่ pip แต่อย่างที่บอกบางคนอาจจะเปิดถือปล่อยยาวไป แต่แบบนั้นก็อาจจะมีความเสี่ยง เพราะว่าเราไม่ได้เก็บกำไรมาเลย แล้วมันก็อาจจะไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่คิด อาจจะเป็นไปฝั่งขาดทุน ก็อาจจะล้างพอร์ตได้นะครับ แต่ถ้าคุณเก็บกำไรมาระหว่างทาง ค่อยๆเก็บไปทีละสิบ pip สิบเอ็ด pip เจ็ด pip สิบห้า pip เก็บกำไรมาเรื่อยๆระหว่างทางเนี่ย ตอดไปเรื่อยๆเนี่ย คุณก็มีกำไรที่เก็บไว้ สุดท้ายมันจะไปฝั่งขาดทุนบ้าง ก็ไม่เป็นไร ก็ปล่อยขาดทุนไป เพราะถ้าคุณทำกำไรต่อเนื่องเป็น คุณก็สามารถเก็บกำไรมาได้เรื่อยๆนะครับ มันจะมีกำไรขาดทุนคละๆกันไป มันไม่มีกำไรตลอดนะครับผม ไม่ได้กำไรตลอดเวลา แต่สามารถทำกำไรได้บ่อยไหม คุณต้องไปฝึกฝีมือตัวเองว่าคุณสามารถทำกำไรต่อเนื่องได้ไหม ทำกำไรได้บ่อยไหม แต่ถ้าเป็นผม ผมก็ทำกำไรได้บ่อยนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ต้องไปฝึกเอาเองนะ ลองถ้าคุณไม่ได้ฝึกไม่ได้เข้าออเดอร์ ก็ลองจดราคาดู ถ้าฉันเข้าราคานี้อีก สองสาม week มันจะไปอยู่ตรงไหน ราคามันเป็นกำไรหรือเป็นกำไรขาดทุน หรือไปตรงฝั่งขาดทุนนะครับ กำไรบ่อยมากกว่าขาดทุนไหม กำไรบ่อยแค่ไหน หนึ่งเดือนกำไรได้เท่าไหร่ สามเดือนกำไรเท่าไหร่ หกเดือนกำไรเท่าไหร่ หนึ่งปีสามารถทำกำไรได้เท่าไหร่ เอาไปฝึกพิจารณาคิดวิเคราะห์ดูนะครับผม ก่อนที่จะตัดสินใจลงเงินจริงเนาะฝึกให้ชำนาญ จดออกมาถ้าไม่เข้าออเดอร์แต่ถ้าเข้าออเดอร์ก็ฝึกใน demo ได้นะ ฝึกใน demo ได้ก็สามารถกดเข้า buy sell ได้เลย แต่ถ้ากคุณไม่เข้ากลัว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 นั่นกลัวนี่โอเค จดราคาลงในกระดาษไว้เลย ว่าถ้าเข้าถ้าเข้า buy ตรงนี้ อีก สองสาม เดือนอีก สองสาม อาทิตย์อีก สองสาม วันเนี่ยราคามันไปอยู่ตรงไหนเป็นกำไรหรือขาดทุน ถ้า buy นะครับกำไรอยู่ด้านบนคุณได้กำไร ถ้า sell นะครับกำไรมันลงมาอยู่ด้านล่าง คุณได้กำไรนะครับ ถ้าคุณ sell แล้วกำไรไปข้างบนคือคุณขาดทุนนั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องจดเอาไว้ว่าขาดทุนบ่อยไหมหรือกำไรบ่อยไหมนะครับ ถ้าเป็น buy นะครับ ราคาลงมาด้านล่างคุณขาดทุนนะครับแต่ขึ้นไปขึ้นไปคุณได้กำไรสำหรับการ buy คือการเอากำไรขาขึ้น การ sell คือการเอากำไรขาลงนะครับ ก็ลองฝึกดูตามที่สอนสูตรนี้ว่า เอ๊ะ ออกจากภูเขาฉันเข้า sell นะครับต้อง ACO ต้องได้ด้วยนะ อ่า แล้ว at the end เนี่ยสองสาม week หรือสองสามเดือนมันเป็นกำไรหรือขาดทุนหรือราคามันไปอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ต้องเอาไปฝึกดูนะครับ อ่า sell นะครับ ตรงนี้ ACO ต้องมีแรงด้วยแล้วต้องมีแรง sell สีแดงๆนะครับ ข้างล่าง buy ตรงนี้เป็นต้นนะครับนะแล้วก็ค่อยๆเก็บไป ตรงนี้ buy สวยเลยเพราะว่า ACO ก็ได้ด้วย ACO เพียบเลยตรงนี้นะครับ เป็นตึกใหญ่ ๆ เลย เพราะฉะนั้น buy ก็ buy ยาวไปตรงนี้ ก็อย่างที่บอกนะ buy จนอะไรจนกว่ามันจะเข้าไปในภูเขาก็คือ buy ไปเรื่อยๆ ตรงนี้ buy มันเป็นแท่งสูงลงมาก็ buy แท่งลงมาก็ buy buy จนกว่ามันเข้าภูเขาไปนะครับ พอมันออกมาด้านนอกก็ค่อย sell ได้ต่อนะครับ บางทีมันต้องรอหน่อยตลาดนะครับผมใช้เวลาต้องใจเย็นกับมัน เพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้เข้าใจรู้จักสภาพตลาดนะครับ อันนี้เกิด gap เสาร์อาทิตย์ อันนี้เป็น gap เสาร์อาทิตย์นะครับ มันก็จะมี gap แบบนี้ก็จะโดดมา เพราะถ้าคุณเข้า sell ข้างบนตรงนี้ สมมติว่าคุณเข้า sell อ่า ตรงนี้เป็น gap เสาร์อาทิตย์ปุ๊บคุณก็กำไรเลยพวก แต่ถ้าคุณเข้า buy ก็ซวยไปนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นดู histogram ดีๆ ดู ACO ดีๆ วิเคราะห์ดีๆ จังหวะไหนไม่มั่นใจไม่ต้องเข้า รอจังหวะที่เรามั่นใจค่อยเข้านะครับ ของผมก็จะมี แปด ตัวที่ผมแนะนำก็จะเป็น แปด คู่นี้นะครับ ที่แนะนำให้เทรดเนาะ ก็สามารถตั้งตามได้นะ แล้วแต่ อ่า เราจะรอเทรดตาม Data ก็ได้ หรือว่าจะใช้วิธีนี้ อ่า ถ้าวันไหน Data มาใช้วิธีนี้ไปก่อนก็ได้ หรือจะรอใช้ Data ควบคู่ไปกับวิธีนี้ก็ได้นะครับ ก็จะดีมาก ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็สามารถดูคลิปอื่นเพิ่มเติมได้ที่ผมสอนเอาไว้นะครับ อ่า ส่วนเรื่องจุดเปิด คุณจะต้องไปดูเรื่องจุดเปิดในย้ำหลายรอบแล้วนะ ก็คือ อี พี สองร้อยสิบเจ็ด ถึง สองร้อยยี่สิบ กับ อี พี สองร้อยสามสิบห้า นี่คือเรื่องจุดเปิดนะครับ จุดเปิดคือจุดเปิดในกราฟ ตรงไหนไม่ควรเปิดตรงไหนควรเปิดตรงไหนควรเทรดอะไรก็เอาไปฝึกดูว่าวิธีไหนมันได้ผลวิธีไหนใช้ได้ดีเทคนิคไหนใช้ได้ดีก็ใช้ไปนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เป็น buy ก็จริงแต่ ACO มันไม่ได้นะผม ACO มันมาได้เอาตรงตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้า Histogram กับ ACO ได้จุดเปิดก็จะต้องได้ด้วยคือต้องเป็น รอเป็นแท่งสีส้มลงมาแล้วค่อย buy นะครับ แต่แรงมันมาแล้วล่ะก็แค่รอแท่งเทียนแล้วก็กดเข้าสวยๆไปนะครับ ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรอ่าส่วนอ่า range ที่ใช้หรือว่า price frame ที่ใช้ก็จะเป็นประมาณเนี้ยอยู่ในช่วงประมาณเนี้ยแบบมาตรฐานเลยก็จะเป็น อาร์ เอ แปดสิบ อาร์ เอ หนึ่งร้อย อาร์ เอ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ เอ สองร้อย นะครับ หรือจะใช้ อาร์ เอ อื่น อ่า range อื่นช่วยได้ก็ได้เช่น อาร์ เอ แปด อาร์ เอ อาร์ เอ ยี่สิบ อาร์ เอ ห้าสิบ อะไรแบบนี้ แต่ถ้ามาตรฐานเลยที่ผมแนะนำก็จะเป็น อาร์ เอ แปดสิบ อาร์ เอ หนึ่งร้อย อาร์ เอ หนึ่งร้อยห้าสิบ กับ อาร์ เอ สองร้อย ที่จะเห็นราคาได้ชัด เพราะว่า ในการวิ่งใน range ของแต่ละวันมันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ pip ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ pip ประมาณเนี้ยในการที่กราฟวิ่งของแต่ละวันนะครับ ก็ถ้าตอนนี้มาตรฐานผมอาจจะใช้ อาร์ เอ หนึ่งร้อย ที่มันจะเห็นได้ชัดๆหน่อย อย่างอันเนี้ยจะเป็นรอ buy นะครับ รอเข้า buy นะ ไม่เข้า sell ตรงนี้ ถ้า Data บอกให้ buy ก็จะรอ Histogram มา buy แล้วก็เข้าออเดอร์เลยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับผม ปกติใต้กราฟมันจะมี sentiment บอกแต่ตอนนี้ sentiment ยังไม่มานะครับ จะมี sentiment บอกว่าคนเข้า buy กี่เปอร์เซ็นต์ sell กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ โอเคก็เอาไปฝึกดูไม่มีอะไร รักษา margin level พยายามเข้าใจสภาพตลาดทำกำไรต่อเนื่องให้เป็นนะครับผม สำหรับคนที่ฝึก demo ก็ย้ำอีกทีหนึ่งเลยก็อาจจะฝึกไปสัก สองสาม เดือนก่อน หรือทำกำไรใน demo ให้ได้ สามพัน เหรียญขึ้นไปก่อนนะครับผมค่อยที่จะพิจารณาเทรดเงินจริงนะ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ